สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะพากินพาพี่น้องมากินตำหอยแครงจ้าผักเครื่องเคียงมื้อนี้เฮาก็จะมีผักหอมป้อมใบสลัดผักกาดขาวแครอทแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งต้มเด้อค่ะมีเส้นข้าวปุ้นนำเด้อพี่น้องเด้อเส้นข้าวปุ้นยาวเหนียวตุยๆจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปแซ่บเด้อค่ะบอกโปรโมชั่นพิเศษนะคะน้ำปลาร้าอีล่าสองขวด แล้วก็ขนมจีน อิหล่าพากินเด้อค่ะ ไปทั้งหมดนะคะพี่น้องห้าชิ้นนะคะในราคาโปรโมชั่นรวมส่งแล้วอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะปกติราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่สนใจนะคะอยากจะลองกินขนมจีนอิหล่าพากินแล้วก็น้ำปลาร้าสูตรแซ่บนัวก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ เอาพี่น้องมาที่นี่ โซยตาร้ากันจ้า ใช้เดียวคือเก่าจ้ะพระเอกมิวสิกเพิ่น บ่มักกินเด้อค่ะ อืมน้ำลายแตกค่ะพี่น้อง อืม เส้น พูดอะ น้ำนัวมัน อืม อืม แซ่บจ้ะเมนูนี่ แนะนำเลย ตำนั่นหอยแครงตำบักหุ่งหอยแครงนะคะ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆเส้นข้าวปุ้น อืม อืม หน่อไม้ฝรั่งอวบดีจ้ะ อืม เต็มปาก อืม อืม เพีย หอยแครงล้วนๆเลยจ้ะนี่ อืม อืม เส้นข้าวปุ้นลวกบ่ยากดอกจ้ะ น้ำเดือดคักๆแล้วก็เอาเส้นเนี่ยข้าวปุ้นลงไป ต้มให้สุก สี่ถึงห้า นาทีนะคะ เทใส่กระชอนแล้วก็ล้างผ่านน้ำแล้วก็แช่ใส่น้ำเย็นนะคะ สักแป๊บหนึ่งเส้นมันจะฟูขึ้นนะคะ มันก็สิใหญ่อวบแบบนี้นะ อืม แซ่บถึกใจ อืม หอยแครงผู้ท้องบ่ดี ต้อง ต้องลวกสุกๆเด้อค่ะ จังนี้ล่ะนี่ ท้องมันธาตุแข็งนะพี่น้องนะ น้ำแดงๆเลือดแดงๆ อืม เดี๋ยวล่ะสิเฮ็ดอ่าปลากระพงทอดน้ำปลา เฮ็ดเป็นเมี่ยงนะคะ ให้พระเอกมิวสิกกินร่วมกันน้ำคลิป อืม พุ่นน่ะ คลุกเคล้าน้ำตำนัวนัว สดกันนะ เอ้ย นัวแฮง นัวกับเค็มมันบ่คือกันเด้พี่น้อง นัวคือนัวเค็มก็คือเค็ม มีผู้ใดอั่นกินตำบักหุ่งกินปลาแดกปลาแดกปลาร้าทุกมื้อคือหล่าบ่ ของหล่านี่ขาดบ่ได้เลยเด้อจ้ะ บ่ตำก็ยำ อืม เฮ้ย อืม อืม แรกๆก็บ่เผ็ดดอกค่ะ หลังๆเริ่มเผ็ดแล้ว อืม หั่นเป็นท่อนๆผักชีฝรั่งใส่พร้อมเวลาเราตำหอยแครงพี่น้อง มันจั่งค่อยหอมจ้ะ อืม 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 แซ่บเหมือนกัน อืม โอ้ย ทำได้แตก อืม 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 เสียงน้องคำหลาพี่น้อง นอนเฝ้าอยู่หน้าประตูจ้ะ ให้คักอีนางอันนี้หมาได้ค่ะ อืม ลืมกินมะเขือเทศ พี่น้องเพิ่นบอกว่า ค่อยๆกินจักคลิปในเด้อ เมื่อวานล่ะอ่านคอมเมนต์ อืม อืม มึงหนาเลยพี่น้อง มันก็พอกินได้อยู่จ้ะแต่ว่ามันอีเลียไหมพี่น้อง มันเลี่ยนไหมค่ะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นแบบนี้บ่ภาษาภาคกลางอะนะคะ แต่อีสานเนี่ยมันเลี่ยนไหมจ้ะอีเลียไหม อีเลียอีเลีย อืม ต้องใส่กับหลายๆ มันค่อยสิกลืนลง โอ้ย อืม ส้ม ส้มมะเขือเทศ มันเป็นส้มหวานๆไหมจ๊ะ แล้วก็เป็นเนื้อเละๆ หลานเลยไม่ค่อยมากิน อืม อืม โอ้หกโมงแล้วหกโมงแลง ยกนิ้วให้เลยพี่น้อง แนะนำเด้อค่ะเมนูนี้แบบว่าจวดแห้งอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะส้มตำหอยแครงนะคะ แบบว่า เลือดแดงๆปิ่มๆนะคะ มันจะอุรัวแล้วก็ลวกเส้นมาพี่น้องลวกเส้นใหม่ๆนะคะ มันกินแล้วมันเข้ากันค่ะขนาดนี้พี่น้องจ๋าเอาก่อนที่จะจากกันไปนะคะโปรโมชั่นนี้ขายดีมากนะคะพี่น้องจ๋า น้ำปลาร้าอีล่า สองขวดนะคะ แล้วก็ นี่จ้ะขนมจีนอีหล่า สามห่อแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋านี่ ได้ไปทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ ในราคาโปรโมชั่นพิเศษรวมส่งแล้วสองร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะเด้อ ปกติราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ผู้ใดสนใจเด้ออยากจะลองชิมน้ำปลาร้าสูตรแซ่บนัวอีหล่าตำขึ้นโคกตำขึ้นเครื่องตำง่ายมือใหม่ฝึกตำเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ขนมจีนอีล่าพากินนะคะเส้นเหนียวนุ่มเส้นยาวเส้นใหญ่เด้อค่ะเด้อโปรโมชั่นพิเศษสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อีหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า